จากเนี่ยพระเอกจูบกันเองเนาะ
ฟินมาก
นี่ MV บ่าวYo เด้อพี่น้องฝากไปติดตามเพลงได้เนาะนี่คือจอมยุทธเด้ เบื้องหลังก็เป็นมันธรรมดาปิ้งไก่หน้าพง เหล่าขาวเมืองคงเหล่าขาว ไก่หน้าพงพี่น้อง แกล้งขั้นตายเนาะ อะไร
ไปหนึ่ง
สอง พระพี่ไอ้สิพาขี่นะ ตอนนั้นไปจอบผู้สาวไปเบิ่งได้ไหม
เดี๋ยวเบิ่ง
เออมันก็แจ้งเตือนนะโอ้ผลมาไทยมีเพลง
ระยะ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
เขา
sit2s4 เนาะ
นาทีระทึกบ่
มื้อนี้มา อยู่หน้าบ่าวน้อยคือเก่าไก่ตายไปอีกแล้วพี่น้อง
เป็นต้มไก่เด้อ
ไปนะฮะ
ไก่เพิ่นตายหาเนาะ
มาแต่มาทีมงานนี่มาบ่ได้ไก่ตายหา
คักไรไม่ได้สุดหนาเพลงใหม่
ก็สิไล่ไก่นี้ได้มั้ยเนาะ
บ่มันไปเองนะ
เสียหลายตัวได้ไอ้น้อยวะ
มายามใดก็กินแต่ไก่กินแต่ไก่เว้ยห่าน
บอกนี่มาได้กินรถ
ไก่ของมันหลายดิ
โอ้อุ้มหลายบ่
อืม
หลายแฮงเนาะไก่จ้ะ โอเค
กินอยู่ว่าเข็มเหตุนี่วะ
เราบอกให้มันกินข้าวอ่ะ ตอนนี้เกลือข้ามเบะเนาะ
ยำหิว
เกลือเข้มเบกระบอกเลยนะสุด
ตายวีเบาอยู่เนาะเหมือนเนาะ
มีพญานาคกันนี่ ผูกคอพญานาคดึง
ยังบ่แล้ว
โอ้ขากนั้นนะพญานาค พระเอกดึงคอพญานาค
ปิดเพลงกันนะเพื่อน
ดึงจุ๊บ
ปิดเพลงกันนะ
เออ
ห่วยสมาสิสบายดีบ่ถามช่วยซอยกู
มันสิเลิกนี่
เอาปิด
อาทิอาทิ
ไปได้ฝ่ามือเสียได้นี่
สิมาเสะอีกกัน
สากเนี่ยพระเอกจูบกันเองเนาะ
ฟินมาก เฮ้ย
เอาเลยบ่เนี่ย
บอกว่า
เอาเลยว่ะ
เอาไว้ที่กูคิดว่ามันบ่ได้เอา
ยิงไงยังหัวอยู่ไว้
เราชอบไม่สื่อเขาก็ยังหัวเราคือกัน
เอาไหม
สอง
นอกนี่พวกเจ้า เอออะไรวะ 1 2 3 โอ้จะข่มขืนเขา
เมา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 ต่อ
ยังอันนี้
เกาหัวที่แบบอุ้ยบุขึ้น
ผู้สาวไปใส่ดอกวะเดี๋ยววะ
แบบงงนะ
เอายอมหมดเลย
เจ้านอกเจ้าคือสิเอาเลยเว้ย
เอาไหม ยังก็มาถ่ายมัน
ท่านผู้กำกับนี่
บอกแบบอันนี้
โอ้ครับ
เอาไหม
โอ้เบาน้อยก็ได้
เมาอยู่ได้
เอาไหม แบบงงอะเด็
อยู่สิรับอลีเลยได้ดินะ
เอาเลย
โอ้ยแบบขึ้นไปซื่อๆเนาะเอามา อีหยังวะ
แบบใดวะ ผิวแบบจัง
ถ่ายบ่ เอามา
ผิวผิว <laughs> ผู้สาวไปใส่ละ
เอ้า ไปใช่ล่ะ ยังไง
เอาเมา
ทำให้อยากแล้วก็จากไป
กินต่อกินต่อ ตอนนี้เขาก็กินข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
กินข้าวแล้ว
นี่ MV บ่าวโยเด้อพี่น้องฝากไปติดตามเพลงได้เนาะ
ฝากในเด้อ FC บอซิฝากไปถาฟังเพลงข่อยนะ
กล้วยแขว
นี่หนังเด็ก เออบอกหนังจริงแบบเวลาเขาถูกด่าวุ้บวุ้บวุ้บนะ
เท็ดเท็ด
เขาเอาเสียงตัวนี้ติสะ
นี่คือจอมยุทธเด้
เออเอา
นี่คือจอมยุทธเด้ เบื้องหลังก็เป็นมันธรรมดา
ถ้านึกว่าไม่รุด
ตุ้มหมักหอยขั้น
ที่เขาจะเอาเด็ก
เอฟเฟกต์
น้ำลายเต็มหมดนะ
หน้ากล้อง
คือนี่มันแม่นเลยนี่
มันใส่เดี๋ยวแม่นบ่
อย่าให้หลุดมือเด้อ
โอ้ถือนี่แสบเป็นแสบนี่เบะลบแม่เบะ
เอาก้างกระหม่อม
อ้าวมันทันอิ่มอยู่
เบาพ่อแม่นั้นเตือน อย่าลืม
สแต็กก่อนไหม
เพิ่นได้กล่าว จงภูมิใจที่ได้
มันนั่นเฮาเลย
คนลาว
จะสิว่าจะสิกินมัน
ผิวแห้งอะไรนะกดกัน
มันเคยไปไหม
หมดกัดหูมัน
มาไหม
ใส่ขมุกลูกปืนว่างสิครับเนาะ
ใช่ มันติดมากดีขนาดนั้น
ข้างหน้าพุ่นนะ
ตอนนี้พี่น้องบ่าวน้อยก็สิได้เมื่อเชะเนาะ
เตะ
ทางนั้นก็กลับไปเนาะทางนั้นเนาะ ยังได้ข่อยบ่าวจอนนะกะบ่าวนนท์เนาะโอ้ยสิอยู่หน้าได้ไหมนี่ สิได้อยู่ก่อนเนาะเพราะว่าบ่ทันได้เมื่อเนาะบ่ทันได้กลับเสะเนาะเพราะว่า ยังสิอยู่เตะบอกเตะบานเนาะพี่น้อง มีถ่าย MV ก็มีหลายช่องพี่น้องไปเบิ่งเออ ฝากพี่น้องไปเบิ่งช่องบ่าวจอนบ่หรือว่าช่อง ป่าลอนหรือว่าช่องแบกือเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ครึมๆนี่แหละพี่น้องคือกันกับอยู่ปากซองด้วยวะ
อันเดียวกัน แต่ว่าอากาศไม่ไทยหวย
ไป กิจกรรมต่อไปเฮาสิเฮ็ดหยัง หลังจากนี้ไปเตะบานเนาะฮะ
สิ่งสวยพระราชทาน
เตะบานลองมากระชับเมียนทูทีคงเซโดนเฮาเนาะพี่น้อง ว่า สิเป็นจะได้เนาะเตะบ่เก่งเนาะแต่ว่าเตะ แล้วก็อยากเตะเนาะพี่น้อง สิไปได้บ่เขาว่า โอ้ บ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีโชคดี มือได้มาฮะ พอ นี่เด้พี่น้องถ้าบุญรอดด้วยว่าบุญรอดแล้วก็อีสังเนาะ บุญรอดบุญมีเนาะหันบุญรอด นี่บุญมีนี่ก็หมู่บุญ หมู่เพิ่นตะบานเนี่ย
บุญยั่งเลย
หมู่เพิ่นจังแม่นมาแต่ไสดะ
บุญยั่งตัวนี้
แต่ว่าหมู่คือว่าอ้วนแท้หมู่
มันกินนุ่มเลย
เอามันก็ติดนี่เนาะ
เออมันเป็นยานะ
บัดพ่อแม่นไปใส่ล่ะ
พูดเสียงนะ
เที่ยงไหน
เสียงนะ
โอ้มันมาดินน้ำซื่อๆมันดินบ่เมื่อบ่มาเนาะพี่น้องนี่ก็
เออมันอยู่น้ำกัน เอาไปกินเนี่ยตัวนี้ เอาไปตัวนี้กินเนี่ย ตั้งไว้นี่
นี่เพิ่นก็ มาดินน้ำบนดอดกับบุญมี มาดินแต่ว่าอ้วนแล้วเนี่ยอ๋อนี่มาดินน้ำมาดินตั้งแต่ข่อยมาเพิ่นบ่ทันเมื่อซะ พ่อแม่เพิ่นก็อยู่เที่ยงนั่นพอ เมื่อตีมันคำมันมืดได้เมื่อตี โอ้ ล้างสนามให้บุญมีกินก่อนเด้อ บุญมีเอ้าน้ำ เอ้า นี่ก็เป็นงัวของ ซอซอกือเขาเนาะที่มาฝากไอ้น้อยเดียว สองตัวแล้วก็มีหมูอีกตัวหนึ่ง ไปเฮาไม่จะกลับออกไปจากเนี่ย สิได้ออกไปเนาะเตะบอกเตะบ้านพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเนาะมื้อใหม่ของการอยู่เมืองคงคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลัง มาที่บ้านนาปงเนาะพี่น้องเนาะ นาปงก็มีชื่อเสียงเรียงนามที่จะแบบว่าปิ้งไก่ปิ้งหยังนั่นน่ะพี่น้องไปใส่เบิ่งเด้อ ปิ้งไก่นาปง เหล้าขาวเมืองคงเหล้าขาว นี่ก็เหล้าขาว นี่ก็ปิ้งไก่เนาะ แค่นั้นก็มี อาหารปิ้งไก่ลายอยู่พี่น้อง ยังเสกกินอยู่ที่ บ้านหน้าปงคือเก่าพี่น้อง มากินปิ้งไก่กับ บ่าวจอนแล้วก็บ่าวนนท์คือเก่าเนาะพี่น้อง
เออสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ใช่วอซิดเดอร์ที่สิปิงไก่ให้กิน
ติดนี่ไว้
ที่ตีไว้
ตอนนี้นี่วัดหน้าปงบ่เนี่ย วัดบ้านหน้าปงเนาะ ตอนนี้ก็ยังวุ่นเวียนอยู่แถวสารวัตรคือเก่าพี่น้องบ่ทันไปไสมาไส แล้วก็ยังสิเข้าไปบ้านบ่าวจอนเนาะเมื่อหน้าเพิ่น
ไป กินเป็ดพี่น้อง
ไก่ก็มีหลายนะแต่ว่า อยากกินปิ้งไก่นะปงนี่
แม่น
กินข้าวแล้วเราจะเข้าเมื่อหน้าบ่าวจอนอีกเนาะพี่น้อง
สิพาไปดินน้ำเนาะตอนเที่ยง
งาน
เดี๋ยวหาหวานแหดินเนาะ
แหม
ว่าสิหวานแห
เริ่มไปหัน
เอาถามเบิ่งตอนกินข้าวพี่น้อง
ปิ้งไก่
มาพี่น้อง คนกินก็มาเนาะบ่าวจอนเพิ่นก็ว่าบ่อยากปานใดเพิ่นว่า
แหม ขอบใจเด้อ ไอ้ซิ
นี่เป็นหยังเป็นหยัง
ว่าซิสิเลี้ยงเขามัน
ไก่หน้าปงพี่น้อง เป็นหยังต้องอยู่เป็นไก่หน้าปงวะ
เพราะว่ามันอยู่หน้าปง
มา
สิไปปิ้งไก่ปากเซก็บ่แม่นแล้วเนาะ ปิ้งไก่หน้าปงบายดี
นะขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องว่านี่
อ่าทำดีเห็นนะ
อันเนาะพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเฮาก็ บ่าวจอนเพิ่นก็พามา แหล่งท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งเนาะของ บ้านเพิ่นเองเนาะก็คือ แหล่งท่องเที่ยวแก้งคันกระต่ายเพิ่นว่าชื่อแก้งมันเป็นแก้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันสิสวยงามส่ำใดเนาะ สิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ แก้งคันกระต่าย เคยมาจักเทื่อแล้วกับผู้สาว
บ่ได้ หลายเทื่อแล้วเด้
คนใด
2-3คืนบ่ฮะ
ใส่กันอยู่น้ำได้บ่
เฟซ
ไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
มาจากน้ำเนาะ
ว่านนท์ก็ว่าอยากดินน้ำดินน้ำ
ข้อห้ามห้ามท่องเที่ยว อยากเอาเครื่องดีโอ บ้านดอก
บ่าวนนท์เปิดช่องที่บ่าวนนท์เปิดที่เปิดคลิปที่ เปิดเบิ่งฮะ
เปิดคลิป เปิดแล้ว
เปิดเบิ่งฮะไอ้บ่าวจอนเนาะแอบมา บ่าวนนท์ก็สิเฮ็ดช่องใหม่เนาะ ชื่อสนนท์เกมมิ่งเนาะ
คือบ่ ฮะ
บ่แม่นแล้ว
มันสะดวกเลย
คนละคนเนาะ
มีซาโลต้องมีซานุน
เออ <coughs> นี่เนาะพี่น้อง แก้ง ขั้นตายเนาะ แก้งขั้นตาย ข้อห้ามของเพิ่นก็มี ห้ามนำเอาเครื่องดื่มเหล้าเบียร์ซัมเมอร์บีและสิ่งมึนเมาอื่นๆจากข้างนอกเข้ามาในสถานที่ท่องเที่ยวเด็ดขาดและก็ห้ามนักท่องเที่ยวนำเอาเครื่องดื่มที่บรรจุเป็นขวดแก้วเข้ามาในสถานที่ท่องเที่ยวเด็ดเอา ประมาณนั้นเนาะห้าม
มีแต่ซัมเมอร์บี้เนาะ
แต่
แส
<laughs>
บ่ห้าม
ดงว่าเอาเหล้าขาวเข้ามาเลย
เขียนบอกเลยว่าซัมเมอร์บี นี่เนาะ
คือเหล้าขาว
แกงขั้นกระต่ายเพิ่นว่าพี่น้องไป
โอ้หวานนุ่น ต้องเส้นแตก เฮ้ยนุ่นน้องแค่ตัวนี้ไปเป่าเนาะเช็ด
นี่เนาะพี่น้อง มันก็จะมีขัวขามเด้อ ช่วงนี้ก็คนจะมาดินแกงหลายเนาะแต่ว่าตอนนี้ มันยังเสาอยู่เนาะเขาก็เลยบ่ทันมีไผมา แต่ว่าแก่งบนอื่นที่สิเป็นแก่งแบบเป็นหาดแบบหาดขี้กอขี้กาแล้ว อยู่เซแถวหยังก็คนหลายเนาะเมื่อวันที่8วันที่ผ่านมามันเป็นวันแม่ยิง น้องพี่น้องอ๋อแกงเขาก็ต้องมีกลิ่นนี่ยังเนาะ
อ่า
แล้วก็เฮ็ดนี่
ว่าจะคอยก็กินน้ำมะพร้าวอยู่ป๋องหนึ่งมันมาเมาเนาะ <laughs> โอ้นี่ก็มีเครื่องดื่มเครื่องยังเนาะพี่น้อง
เอาทุกคนเนาะโอ้มักมู กำลังเห็นย่างกายตั้งแต่รถ
เอ๊ะ
มักมูหน่อยเท่าไหร่เนี่ย
30
หน่อยเศร้าบ่ได้
หมกงูนี่เด้หน่วยสาวนี่มีอยู่หน่วยหนึ่ง
หน่อยเศร้าที่รุด รุด
เออใช่เจ้า
หา
ได้บ่หน่อยเศร้า
มีดไทยให้
เอา
เอาหน่อยเอาหน่อยเศร้า
อ่ะจักหน่อยสิปาดให้
ปาดให้เลย
เอา
เติมเท่าไหร่นี่
แน่ตื้มอีกตื้มพออีก 10,000
เติมอีก10,000
เออ
เออ
เติมอีก
ศาสตร์ขอศาสตร์
สาดแล้วปู่เอ้ย
วันนั้นอันหนึ่งหั่น
สาดแล้วเนาะ
ถามมาก่อน
แล้วไหวนอนให้ดูแล้วเนาะ
มีบ่ 4,000มีบ่นน
ไม่สิบ้างครับ
เอามาเติมนะ
ต้องไปไหวก่อนเลย
ไปเลยซะ
โอ้
เอ้เนาะพี่เนาะบรรยากาศแกงขั้นปลายเนาะ
แต่ว่า อยู่ข้างใน
ตอนนี้คนก็ยังบ่ทันมาเนาะ
เข้ามาช่วงแรกบ่แม่
ยังแดด
อืม
เข้ามาไว้พุ่นเนาะเพราะว่าเฮามีเวียกต่อเด้
เอ้เฮาบ่มีเวลาเออ
ยังสิเมื่อปากเซต่อ
อยู่ไส
ปากเซ่ป่ะ ขี่มาตั้งไกล
อ่ะนี่
มักโมมักโม ใครได้โทรมา เดี๋ยวเรียกหน่อยยืนถากินขนมอยู่เนาะ
แบบคลิปเบาน้อยเห็นดิ
<laughs>
ตัวเฮใช่ปะ
ป้าลายดี
มันมาลงนี่ได้ ในป่า
มันมา
อุดมสมบูรณ์เนาะ
เขาเฮียนอยู่นี่เด้มอต้น
ป่ากะ
เขาเฮียนอ
นี่นี่วะ
ไปมอปลายเลย
ยู่บ้านนี่แหละ แล้วห้องเฮียนยามอะนะ
บ้านขั้นตายเนี่ยวะ
ยามเที่ยงครับมาเล่นน้ำนี่คุมื้อ
วะ
เออ
ตาผู้สาว
จนแดด
เชฟจะเจาะจงผู้สาวเว้ย
วะ
เออ
คลิปนี้
สาว สาววัดนะครับ
โอ้
มีได้ผู้สาววัดนะครับ
เดือดมากที่ด่ะ
เขาเอาผัว
อ๋อ
ไม่เฮ็ดอยู่ไส
เฮียนอยู่ตันเปียนี่แหละแต่กี้
เออ
มอต้น
โอ้เจะคนตันเดียวนี่วะ
มอคนผู้
อ่ะ
คนทุกที่
คนปากเซ่
นี่กำลังจะลิ้น
ใจใจ
คนทุกที่ ไป
ใจ
ย่างเป็นหนึ่งเขาถึงกัน
ผมเป็นคนทุกที่ อยู่เซผมก็เป็นคน
อยู่เซ่
อยู่บ้านเกิดเมืองนอนผมก็เป็นคน
มื่นปากแตกได้เนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ
พอกระไรนาวข้าวพวกหนึ่ง
เจ็ด
กินให้มันเมาๆไป เรียกปองหนึ่ง
ยื่นขาดเนาะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่
หมอนนท์ที่บอกให้ยืมศาสตร์ยืมศาสตร์ก็ว่ายืม อ่ะเนาะพี่น้องเฮาก็ได้บักหมูมาหน่วย20,000เพิ่นว่าเพิ่นต่อเราจะหนายงไป
เสร็จ
แล้วเราก็ฟื้นไห้เนาะ
โอ้ พอให้แล้ว
เนี่ยเราอีโตน
ถือลายยางนะจอนเนาะ
อืม
ของตัวละยางก็บ่ได้ธรรมดา
มันมีสัญญาณเซบ่โทรศัพท์
นี่เสร็จได้ยุ่งยากเลย
สัญญาณก็บ่มีเนาะพี่น้องเพราะว่าอันออกมาไกล
พอเสร็จได้
โอ้บ่ได้เปิด
นะพี่น้อง
อ้าวพี่เอ๊ะ
ออกจากบ้านมาไกลเติบได้เนี่ย
จะดินเรื่องเกิด
อันนั้นพี่น้องทางนี้มันก็เริ่มดินน้ำเนี่ยเนาะ พระจอนกับสิปีในเบิ่งนะพี่น้อง โอ้เอาโนด
มุดน้ำให้กันไป
มาบุญน้ำแข่งกันเนาะไผสิได้โดนก็กันเนาะ
มา
เอาเด้อ
ไปหนึ่ง
สอง
สอง
<laughs> เอาก็สิเป็นตากล้องให้
เสียมาแล้วมากู
ก็สิวัดว่าไผโดนอีดีอ่ะ
อ้าวเราสิ
ท่านไผโดนในผู้นั้นสูบยามาเก่งเนาะ <laughs> สูบยามา
บ่หมดเอาล่างลงซื่อ
เอาล้างลงคือก็ได้
เจ็ด
ๆน้ำตาน้ำเด้อ
เซ่บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
<laughs>
เอาดีๆเอาดีๆหนึ่งพูดก็ได้นั่นแหละแต่
กูสิเหี่ยวใส่ก็
โอ้ยอยู่ข้างหน้า
เอาเท่าแล้วเวลาอันเลื่อนเดือดเลยเนี่ย
อันที่ กาบ่กาบ่
ปอดบ่ดีนะปอดบ่แข็งแรง
เสียหาชิดกัน
สิตายแล้วสิหาแก่แล้ว
มาชิดกับข่อย เสีย
จะได้ว่าใจขาดไหลไปโอ้มันหมดรถเลยสิว่าบ่แม่นแล้ว
เหลือไรตาย
เรียบร้อยแล้วอู้ขี่ผู้นะ
ขอโทษอะมือ
บ่มีเจียแบบอดีตออดีตะบ่
บ่
บ่มีเนาะโอ้ย
เดี๋ยวสิไปหาเจียให้
บ่มีผู้เจียเว้ย
เจ็ด เอาเจ้าน่ะเกียร์ทางนั้น
บ่ได้เจียคือบ่าวก้อยซัก
เจ็ด มาที่แค่ข่อยจ้ะ
ขอโทษอะเมย
เจ็ดจ้ะ
บ่สูบมาบ่เก่ง
เอาน้ำเขาเด้อ
17เสทุกขี่ฟู่ด่ะ <laughs> เขาบอกให้ใส่แห้งนะเวลาเขาหมดน่ะ มันจะใส่มันจะเสียนั่นเข้าไป พี่น้องตายไรน้ำ <laughs> ตายไรน้ำมาแล้ว
ศพ
<laughs> ไหลมาพ่อ30 วิมาถึงสัก
รถเฮาบ่ได้ฝาก
บอกว่าเจ้าหยอกกันเลยจากหัวเลย
ฮะ
อันนั้นพี่น้อง
รถเข้าไปในฝาก
รถเฮาเขาเจ้าบ่จดปีให้เนาะ ใครเป็นเด็กสาขานเมียนจังได๋เขาเจ้าว่าเฮาลักรถเด้ เพราะว่าเฮายืนถามเพิ่นล้นๆมันยัง
เหมือน
บ่มาฝากให้เฮาเนาะ เฮาก็บ่จักสิเฮ็ดหยังก็เลยจอดป้าเมียนแล้วก็ย่างลงมาเลย
สั่ง มาพี่มาพี่ผู้สาวมาพี่
โอ้ย
มาพี่มาพี่ มาสูบในพอด มาสูบในพอด มาพี่ไอ มาพี่ไอสิผ้า
เจ็ด
ไอขอสูบพอดแน่
เจ็ด
มาพี่อายสิผ้า มาพี่อายสิผ้าขี่นะ ไม่กินต่อ ขี่ที่เรียนนอกผู้สาวก็ได้
เจ็ด
มาขี่น้ำแน่บ่วง
เออขนาดคืออยู่
ขอสูบแน่เห็นมาก็ได้ มาพี่นะ <laughs> ขอสูบพอ ขอสูบพอ เออ เอาล่ะพี่น้องตอนนี้ก็ดินนะ โอกาสแล้วโอ้ตายตายตายไหลไหลไหล
เขาล็อกรถเราจะ
เออ
แม่นบ่
แมน
อ้าวล็อกอะไรบ่
สร้างนะ แล่นขึ้นไปแม่นน
แล่นไปไหน
แล่นขึ้นไปก่อน
เพื่อ
อ๋อไปเบิ่งรถฮะ
ว่าหนานี่รถเขาเห็นอยู่รถเขา
รถบ่ได้ฝากเขาสิ คนก็มาว่าท่านได้เนาะพี่น้องเนาะ
กำลังสิมา
นี่เขากำลังขาอยู่เนาะ3คนเพราะ
กำลังพุ่งทะยาน
ว่าคนนัดไว้เดี๋ยว3คนให้บ่าวจอน ให้บ่าวนนท์เนาะ
นี่
ถ้าข่อยบ่มีเพราะข่อยมีเมียแล้ว
บ่เพิ่นมาเอาสองเอาสามเพิ่น
อาสามผู้สูบพอดที่บ่
ขอโทษนะแม่
โอ้ยหน่อยๆก็สูบพอดไว้
บ่แล้ว จะบอกว่าไงเนาะ
บ่แม่นผู้นี้บ่ต้องไปเฝ้าอยู่เนินบ้านบ่ โอ้น้องพี่น้องเนาะ เว้านัวหัวม่วนเด้อหยอกเด็กๆเด็กน้อยไปพี่น้องบ่มีไผหยอกเด้ บ่มีคนให้หยอกเด้ ว่าจอนก็กินแตงโม
บ่ให้ดราม่าเด้อแต่ให้ดราแม่
<laughs> เอาเนาะพี่น้องก็สิไหลไปตามน้ำปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
โม่แซ่บ
หมูแซ่บๆจักหน่อยนึงเลยเนาะ
เฮ็ด คือบ่กินหมกโม่
ไป อ้าวเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาจากแก่ง กระต่ายแหละ ก็มาอยู่หน้าบ่าวจอนเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่หน้าบ่าวจอนเพิ่นก็สิให้ขาเป็ดให้กินเพิ่นว่าแล้วเพิ่นสินอนก่อน เพิ่นสิปล่อยให้ข่อยกับสนนจัดการเนาะเป็ดเพิ่นก็หลายเด้อพี่น้อง โอ้บรรยากาศเที่ยงหน้าบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อ
เที่ยงมีอยู่อาทิตย์
เที่ยงหน้าบ่าวจอนเด้อนี่เด้อพี่น้อง
เที่ยงมีอยู่
มีเนาะ
คนสิขายบ่มี
มันยังไข่บ่มีก็สร้าง
ของเขาได้ทาง
เออ
ยืมเขา
ไปหาคอเขาอยู่พุ่นก็ได้ อ๋อเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเฮ็ดเป็ดกินเนาะสิเฮ็ดประมาณปีกนี่แหละเพราะว่ามันบ่มีเครื่องปรุงอีสังได้เนาะ
พานอนจ้อนมันไปขอคนสิขายเราพี่เจ้าพี่น้อง
ไปขอคนสิไข่ในวันหนึ่งวะแต่จังนอนปะ
ละลายแล้ว อาจจะสองหัวสามหัว
ซ้ำมันหอมๆแน่นี่นะ
เป็ดตัวหนึ่ง
นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศหน้าบ่าวจอนเนาะ
แล้วอบเอาบ่
เอานุ่น
อบน้ำ
เดี๋ยวแต่เรื่องอย่างเงี้ย
อบ
ใช่ก็ได้
อบหั่นแหละ ปีกมันสิสะ
อบก็ ปีกมันก็สามมีทานเนาะ
แม่น
ฮะเฮ็ดอบกินก็ได้เนาะพี่น้อง
อบเป็ดเพิ่นว่า
ไปถากินได้ป่ะเนี่ย ไปว่าจอนไปขอกันข้าวหนึง จักสองหัวเลย
แล้วจึงนอน
โอ้เที่ยงเป็นเย็นดีเด้อพี่น้อง
เย็นเลยมีค่าเอาค่านั้น
เนาะ
อยู่เพื่อนเจ้านี่ตับสิแตกแล้วป่ะ
มันร้อน มันก็เย็นเยอะแต่ว่ามันดังกะซีของข่อย มันก็ล่มคือกันอยู่ ก็บรรยากาศเที่ยงหน้าบ่จอนเนาะ
น้อยค่อยฮะ
ฮะเดี๋ยวไปถามเบิ่งตอนกินข้าว
เถียงหน้าน้อยว่าซั่น
พักผ่อนดีเล็กน้อยเราก็จะกลับเมื่อสี่คืนเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็สิกลับบ้านได้ปะเนี่ยเมื่อปากซอกปากซี่
บาซี
ขี่รถเป็นเวลา50กิโลเมตรบ่ได้ว่า40ปลายนี่แหละเนาะ
แน่นะ
เวลา50กิโลเมตร
จากโล
อย่าหา ขี่รถเป็นเวลา50กิโลเมตรเนาะ ฮอดก็สิประมาณ50โลนี่แหละ
เจ๊ อีสังอีจ้า
กลัวเมาซ่าแหละ
บ่ได้ใส่
บ่แม่นเนาะ บ่ได้ใส่เนาะเอาไปบ่าวจอน เมื่อจากหน้าบ่าวจอนเนาะพี่น้องไปยัง
บ๊ายบาย
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อกดติดตามให้เนาะกระดิ่งแป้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 ง
บู
ให้เนาะ
กระดิ่งหัวนะ
พอกันในคลิปหน้าอย่าลืมบึงโฆษณาให้นะเด้อทุกคนบ๊ายบายขอบใจเด้อ